สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิวีไอพีเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 20 สิงหาคม 65 เนาะวันเสาร์เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับ VIP เช้า 7 กับ 3 5 กับ 9 เด้อ 7 7 1 7 3 7 5 7 7 7 9 3 1 3 3 3 5 3 7 3 9 7 3 9 3 3 9 1 3 3 1 3 5 5 7 3 5 7 9หรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้นะ จับคู่ก็5 5 1ก่อนเด้อ 5 1 5 3 5 7 5 9 3 1 3 5 3 7 3 9 7 1 7 3 7 5 7 9 9 1 9 3 9 5 9 7 9 9เด้อเบิ้ลในตัวทุกตัวเลยเด้อเลขคี่เนี่ย แต่ไป VIP บ่าย 4 กับ 7 6 กับ 9แต่เราจับ4 กับ 9ให้นะ ก็ 4 0 4 2 4 3 4 6 4 7 4 9 9 0 9 3 9 4 9 6 9 7จับคู่ก็ 4 6 6 4 4 7 7 4 4 9 9 4 7 9 9 7 7 6 6 7นะ3ตัวก็6 9 4 7 9 6 6 7 4 2 4 6ก็ขอเป็นเพื่อนทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมมาบ่ายมาซื้อเช้าด้วยนะ มี7 กับ 9ที่ตรงกันนะคะ5 กับ 3 กับ 4 กับ 6ต่างกันเนาะก็แค่นั้น ก็จับมาตั้งแล้วก็วาง ซื้อ 7 9 9 7 5 3 3 5 4 6 6 4 3 7 7 3 6 7 7 6เนาะไม่กี่ตัวเอง ทั้งเช้าทั้งบ่ายเนาะ ไม่ต้องรูดให้เสียเงินนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชร พารวยนะคะ หรือเพื่อนๆจะรูดตัวดิ่นก็รูดไปเด้อ โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ